คุณผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้กันต่อเลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะเขามีการลงนามความร่วมมือทางวิชาการกับสมาคมผู้ประกอบการและก็ช่างพลังงานแสงอาทิตย์ ในการที่จะพัฒนาบุคลากรช่าง เร่งการพัฒนาพลังงานทดแทนค่ะ รองศาสตราจารย์วีรพลทองมาที่การบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ ก็ได้ลงนามความร่วมมือกับนายพลกฤษกล่ำเครือ นายกสมาคมผู้ประกอบการและช่างพลังงานแสงอาทิตย์ ในความร่วมมือทางวิชาการเรื่องของการพัฒนาพลังงานทดแทน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพของนักศึกษา วิทยาลัยพลังงานทดแทน มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ให้มีความรู้นะคะ มีความชำนาญ แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทันทีเมื่อจบการศึกษาโดยในงานนี้ค่ะก็มีการให้คำปรึกษาแนะนำกำหนดทิศทางในการยกมาตรฐานของวิทยาลัยพลังงานทดแทน ร่วมดำเนินการหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่ ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ มีความชำนาญในด้านของพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ให้นักศึกษาฝึกงานกับสถานประกอบการที่เป็นสมาชิกของสมาคมด้วยค่ะ
ครับ
ซึ่งมีการขอการรับรองคุณวุฒิวิชาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ เป็นการรับรองคุณภาพของบัณฑิตเลยนะคะ ซึ่งสาขาวิชานี้ค่ะยังขาดแคลนไม่พอกับความต้องการของตลาดที่มีการขยายโรงงาน แล้วก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนในปัจจุบันค่ะ
กลับเรียกได้ว่าอนาคตยังไกลอยู่นะครับ
ค่ะ
โอกาสเดียวกันครับทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับยังได้ลงนามในความร่วมมือกับนายฮิโรโยชิโอซาวะนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการบริษัทไทยไบโอเมเทเรียลจำกัดนะครับซึ่งดำเนินธุรกิจการผลิตเชื้อเพลิงชีวมวลเน้นการแปรรูปไม้ไผ่เพื่อที่จะผลิตถ่านชีวมวลคุณภาพสูงนะครับเป็นถ่านชีวภาพโดยใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นวิจัยทดสอบและก็สาธิตเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมงานวิจัยและผลิตภัณฑ์ให้สามารถเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมเชิงพาณิชย์นะครับเรียกได้ว่ามีโอกาสมากเลยนะครับทั้งสองโครงการนี้นะครับที่จะมีการต่อยอดแล้วก็ให้
ใช่ค่ะ